CLA180 Urban นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นประกอบนอกนะครับราคารถใหม่อยู่ที่ 2,390,000 บาท รถปี 2015 นะครับเลขไมล์น้อยเป็นแค่ 36,000 กิโล ยังไม่หมดเท่านั้นครับ เรายังมีรุ่น Facelift อีกคัน มาต่อกันอีกคันนึงครับกับ CLA200 Urban รุ่น Facelift นะครับรถปี 2017 ไมล์น้อยเหมือนกันนะครับ 36,000 กิโล 2 คันนี้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับต้องบอกนะครับว่ารุ่น CLA นะครับตอนเปิดตัวในปี 2013 เนี่ยค่อนข้างฮือฮามากๆนะครับเปิดตัวเนี่ย body ใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรหัสตัวถัง W117 นั่นเองนะครับ ได้เป็นรถสปอร์ตคูเป้ซีดานไซส์ compact นะครับ คือไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีมากๆใน BENZ NK ของเรานะครับ และรุ่นที่เขาเปิดตัวนะครับ ตอนแรกก็จะมีนำเข้ามาจำหน่ายก่อนนะครับ เป็นรุ่น CBU ประกอบนอกนะครับ ราคาเปิดตัวของ CLA180 Urban รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 2,390,000 บาท ราคาค่าตัวนี้ครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,600 ซีซีเทอร์โบ 122 แรงม้า แรงม้าอาจจะดูไม่เยอะมากนะครับ แต่ผมถือว่า 122 แรงม้า เพียงพอแล้วต่อการใช้งานในเมืองนะครับ เป็น city car นั่นเองนะครับผมถือว่าโอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้แน่นอนครับ คันนี้มาพร้อมกับตัว CLA 180 คือรุ่นเริ่มต้นที่จำหน่ายในประเทศไทยนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Urban นะครับ กันชนหน้านะครับ ก็จะดีไซน์แบบสปอร์ตนั่นเองนะครับ และไฟหน้าของเขาต้องบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ เป็นแบบ Bi-Xenon นะครับ ตัว Daytime Running Light เนี่ยครับก็จะอยู่ในโคมไฟเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้จะติดตลอดเวลา เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเนี่ยตัว Daytime Running Light ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น CLA เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าต้องบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูทันสมัยนะครับ ไล่มาดูตัวล้อแม็กของเขานะครับ ให้เป็นลาย Double Spoke ขนาด 18 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ในไซส์ Compact นะครับที่จับแม็กขนาด 18 นิ้วเนี่ยมาใส่ในตัว CLA 180 นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ให้แม็ก 18 นิ้วเรียบร้อยนะครับ ดูสวยงามเต็มซุ้มล้อ อย่างที่บอกนะครับว่าตัว CLA จุดเด่นเขาคือตัว Frameless นั่นเองนะครับ ก็คือกระจกแบบไม่มีขอบนะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่น CLA เลยก็ว่าได้ แต่ด้วยความที่เป็นรถซีดานสปอร์ตคูเป้นะครับ ก็คือจะด้านท้ายของเขาต้องสังเกตได้ว่าจะค่อนข้างเล็กนั่นเองนะครับ เวลาขึ้นลงก็อาจจะต้องมีก้มหัวนิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็อาจจะแคบนิดนึง แต่ด้วยแลกกับ body ที่มีความเป็นสปอร์ตผมถือว่าโอเคเลย มาดูด้านหลังกันครับ ดีไซน์ด้านท้ายนะครับต้องบอกเลยว่าเน้นความเป็นสปอร์ตมากๆ ไฟท้ายแบบ LED นะครับ ตรงแบบนี้นะครับ ใครหลาย ๆ คนต้องชื่นชอบมาก ๆ แน่นอนนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนี่ขนาดไม่ใช่ตัว AMG ยังดีไซน์ให้มีความเป็นสปอร์ตพร้อมปลายท่อคู่เรียบร้อยเลยนะครับ ใครมองว่ารุ่นนี้นะครับ ห้องจุสัมภาระด้านหลังเล็กเนี่ยตัดความคิดไปได้เลยครับ ลองดูได้เลย กว้างมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 2 ใบแน่นอนครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ดีไซน์ภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่าเน้นความเป็นสปอร์ตมากๆ ผู้หญิงใช้ดีมากๆ
Yes.
หรือว่าเด็กวัยรุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน ภายในของรุ่น CLA 180 นะครับ จะให้มาพร้อมกับตัวฟังก์ชันที่เป็นเบาะทรงสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญข้อดีอย่างหนึ่งของตัว 180 ผมมองว่าก็คือได้เบาะหนัง Artico ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งตัวเลย ถ้าเป็น CLA 250 รุ่นท็อปเนี่ยตรงกลางจะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมองว่าการใช้งานส่วนตัวเนี่ยอาจจะค่อนข้างสกปรกง่ายนั่นเองครับ แต่ตัวนี้ให้มาเป็นเบาะหนังเลย แล้วก็ออปชันเขานะครับเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยให้มาทั้งคู่หน้าเลยพร้อม Memory Package นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมไม่ใช่ท้ายตัดนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift Multi Function ให้มาอย่างครบครันนะครับ แล้วก็หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอ Audio 20 นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อตัวบลูทูธได้นะครับ หรือว่ากล้องถอยหลังก็จะโชว์ที่ตัวหน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไซน์ของช่องแอร์นะครับ ก็มีเน้นความเป็นสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ ใช้ทรงกลมทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ครับเวลาเราขึ้นนั่งปุ๊บ อาจจะต้องก้มศีรษะลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเลย พอเรามานั่งแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ แต่อาจจะมองว่าเล็ก คือตัวพนักพิงหลังเนี่ยมันอาจจะตั้งนิดนึงนะครับ เอนได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นที่ วางพักแขนนะครับ แล้วก็เป็นช่องวางแก้วได้นะครับ ผมถือว่าโอเคเลย รถคันนี้นะครับ CLA 180 Urban คันนี้นะครับ เป็นรถตัวประกอบนอกนะครับ รถใหม่ป้ายแดงราคา 2,390,000 บาท คันนี้รถปี 15 นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 36,000 กิโล ราคาสุดพิเศษที่ BNK ตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่จุใจนะครับ มาต่อกันอีก 1 คันนะครับ กับ CLA 200 Urban รุ่น Facelift นะครับ รุ่น Facelift นะครับ เริ่มต้นปี 2017 นั่นเองนะครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไล่กันดูดีกว่าเลย อย่างแรกก็คือเครื่องยนต์นะครับ จากเดิม 1,600 ซีซีเทอร์โบ 122 แรงม้า พอเป็นรุ่นประกอบในประเทศนะครับ เครื่องยนต์ของเขาปรับไซส์ให้มีแรงม้ามากขึ้นนะครับ 1,600 ซีซีเทอร์โบเหมือนกันนะครับ แต่แรงม้ามากถึง 156 แรงม้าครับ ถือว่าโอเคต่อการใช้งานเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ จากเดิมเป็น Bi-Xenon นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นระบบ LED Hight Performance นะครับ มีการดีไซน์ของด้านในไฟโคมไฟที่สวยงามนะครับ ดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ตัว Daytime Running Light ก็ยังคงอยู่ในตัวโคมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของไฟเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ คือจากเดิมตรงนี้จะมีความโค้งเยอะ ก็อาจจะเป็นตั้งขึ้นนะครับ ดูมีความโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น แล้วก็กันชนหน้านะครับ มีคิ้วโครเมียมด้านล่างเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มความหรูหราสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับเขาจะเป็นแบบ Diamond Radiator Grille แต่จะไม่มีตัวเม็ดโครเมียมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว โลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับก็จะเป็นแบบดาวกระจกด้วยตกแต่งพิเศษดูดีไซน์ตัวรุ่น Facelift ต้องบอกเลยว่าสวยงามขึ้นนะครับดูมีความเป็นสปอร์ตและมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นไล่มาดูด้านข้างนะครับล้อแม็กของเขาก็เปลี่ยนลายมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นลาย double spoke เหมือนกันนะครับแต่ลายของเขาก็จะดูเต็มซุ้มล้อมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ให้มาถึงขนาด 18 นิ้วเช่นเดิมครับถือว่าดีไซน์โดยรวมของรุ่น Facelift สวยงามนะครับผมแล้วเราไล่ดูด้านข้างก็อย่างที่บอกครับ CLA 200 Urban รุ่นนี้ก็จะมีความเป็นสปอร์ตคูเป้สไตล์ซีดานอยู่นะครับดีไซน์ด้านท้ายต้องบอกเลยว่าเหมือนเดิมเลยนะครับแต่จะเปลี่ยนตัวไฟนะครับตัวนี้การออกแบบของเขาภายในก็จะมีเน้นความเป็น LED ขึ้นมานะครับดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะครับจะเป็นแบบสปอร์ตแล้วก็มีปลายท่อคู่ด้วยนะครับผมรุ่น Facelift นะครับดีไซน์ภายในก็จะเหมือนเดิมเลยแต่จะมีการปรับปรุงหลายๆจุดนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูดีกว่าเลยนะครับอย่างแรกก็คือตัวเบาะหนังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำพร้อมตัวปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม Memory Package ถือว่าในรุ่นเริ่มต้นของ CLA 200 นะครับถือว่าถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นอย่าง BMW หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามองว่าเขาให้ออปชันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับพร้อม Memory Package เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะให้มาแค่เบาะ Memory เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ไล่ดูนะครับหน้าจอนะครับจะสังเกตได้ว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ระบบฟังก์ชันการใช้งานในตัวระบบปฏิบัติการของหน้าจอก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับตรงนี้สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ได้เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็ตัวบลูทูธอะไรก็เชื่อมต่อได้ปกติตัวกล้องถอยหลังก็มีความชัดเจนสูงนะครับซึ่งแตกต่างจากตัวรุ่น CLA 180 นะครับตัวนี้กล้องชัดมากนะครับกล้องถอยหลังแล้วก็ตัวระบบปรับแอร์นะครับตัวนี้ก็จะแบ่งมาเป็นแบบ two zone นะครับสามารถปรับแยกฝั่งซ้ายขวาได้แล้วก็เป็นแบบเลขดิจิตอลด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยและที่สำคัญนะครับยังเพิ่มช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือไฟ Ambient Light นะครับสามารถปรับได้ 12 สีด้วยกันนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับรุ่น Facelift นะครับสำหรับพวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function แล้วก็ Paddle Shift ทรงแบบเดิมนะครับถือว่าโอเคเลยรถปี 2017 นะครับเลขไมล์น้อยอีกแล้วนะครับเพียงแค่ 36,000 กิโลราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 1,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ในราคาเป็นแค่ล้านต้นๆนะครับชอบคันไหนถูกใจคันไหนคันไหนเหมาะกับคุณมาเลือกที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับมาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ